บาย บายน้องอลิส
จะหายไปไหนล่ะครับ
ตอนนี้น้องอลิสกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบ เป็นช่วงรอยต่อของการศึกษา
น้องอลิสจึงจำเป็นต้องห่างจอเพื่อไปโฟกัสเรื่องเรียน น้องอลิสเป็นคนน่ารัก สดใส เรียบร้อย พูดเพราะ และเรียนเก่งมากๆด้วยครับ
ต้องขอบคุณน้องอลิสมากๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง Look Ka Ta พาเพลิน มามอบความสุข มาสร้างรอยยิ้ม มาให้สาระและความบันเทิงแก่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ
นอกจากทำงานด้วยกันแล้วเนี่ย เราก็ยังไปทำกิจกรรมร่วมกัน ไปทานอาหารด้วยกันหลายๆ ครั้ง ทีมงานช่อง Look Ka Ta พาเพลิน สนิทกัน ดูแลกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
อร่อยไหม
อร่อย
แม่ตา พี่แชมป์และทีมงาน Look Ka Ta พาเพลินทุกคน ขอส่งรักและกำลังใจให้น้องอลิสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ และสอบได้ในที่ที่อยากเรียนนะลูกนะ
เป็นกำลังใจให้พี่อลิสนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่อลิสนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องอลิสครับผม
เป็นกำลังใจให้พี่อลิสนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะน้องอลิส
เป็นกำลังใจให้น้องอลิสนะครับ
ใครมีอะไรอยากบอกน้องอลิสบ้าง คอมเมนต์ไว้ได้เลยจ้า ขอคนละหนึ่งใจ คอมเมนต์และแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องอลิสด้วยนะคะ
โชคดีนะครับน้องอลิส แล้วเจอกันใหม่ครับผม